สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับมาพร้อมกับบรรยากาศสายฝนเลยนะครับ ฝนตกนะครับ เมื่อกี้ไปตลาดมา แล้วก็เจอปัญหานะครับ กระจก มีน้ำเกาะแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม เกาะแบบเนี้ย วิธีการแก้ปัญหานะครับ วันนี้มาในช่วงหน้าฝนนะครับ เป็นปัญหา สำคัญเลยของพวกเราเนาะ แก้ปัญหา น้ำเกาะกระจกแบบนี้ง่าย ๆนะครับ มีแค่ตัวนี้ สบู่ กับน้ำเปล่านะครับ เอาสบู่ทาเลย ทางี้นะ สาเหตุที่ น้ำมันเกาะคือว่ามันเป็นพวกขี้ไคลนะครับ ตะกอนขี้ไคลมาเกาะกระจกเรา ทำให้มันเกาะ น้ำมาเกาะได้นะครับ ทาทั้งหมดเลยนะ พวกหน้าปัดนี่ก็ทาก็ได้ เกาะ ลูบไปเลยครับ แล้วก็เอาน้ำเปล่าล้าง เนี่ย เป็นไง ใสปิ๊ง เนี่ย ใสปิ้งเลย ไม่มีน้ำเกาะเลยครับทีนี้ มาดูหน้าปัดกัน นี่ เพียงแค่นี้นะครับ น้ำก็จะไม่เกาะอีกแล้ว เห็นไหม ใสปิ้งเลย นี่ ไม่เกาะแล้วครับ ไม่เกาะแล้ว อันนั้นก็ไม่เกาะแล้ว โอเค วันนี้มากับทริคเล็กๆนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ มาฝากเพื่อนๆกันเนาะ ฝนตกใหญ่เลยครับ เมื่อกี้ไปตลาดมา โอเคครับ คลิปนี้ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากแชร์กับคนที่ยังไม่ได้ดูด้วยนะครับฮีโร่ขอตัวลาไปก่อน เปียกฝนทั้งตัวเลยครับ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกการ รับชมครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ